ขอบคุณค่ะ จากคุณซิ่วซิ่วค่ะ ทราบไหมคะว่าแบบนี้เป็นอะไรเหรอคะ ตอนนี้เริ่มมาเป็นอีกข้างหนึ่งแล้วด้วยค่ะ คันๆ แต่เกาแรงไม่ได้ ส่วนข้างที่เป็นเยอะเริ่มเดินเหยียบเต็มเท้าไม่ได้แล้วค่ะ เจ็บ
มันเหมือนน้ำกัดเท้านะ <laughs> เป็นดูแล้วก็เหมือนน้ำกัดเท้า ใช่ป่ะนะรอยเหมือนน้ำกัดเท้า มันก็มีการอักเสบอะอักเสบที่เท้า เหมือนน้ำกัดเท้าอักเสบที่เท้า ส่วนใหญ่ถ้าดูอย่างนี้จะอยู่ในกลุ่มร้อนเกินเท่าที่มีประสบการณ์ เท่าที่มีประสบการณ์นะจะอยู่ในกลุ่มร้อนเกิน นะเราก็ถอนพิษร้อน ในจุดที่มันเป็นเนี่ย ในจุดที่มันเป็นถ้าเก็บรายละเอียดเนี่ยถ้าเราไปถูกน้ำแล้วยิ่งเป็นเนี่ยยิ่งชัด มันจะเป็นพิษของน้ำกัดเท้า นะ หรือแม้แต่ไม่ใช่น้ำกัดเท้ามันก็ไม่ใช่น้ำมันมากัดเท้าเราหรอกนะมันจริงๆมันพิษในร่างกายของเราดันออกทางเท้าแล้วก็ไปโทษน้ำ <laughs> พิษในชีวิตเรานี่แหละมันเยอะมันดันออกทางเท้าแล้วเราก็ไปโทษน้ำ น้ำกัดเท้า ไม่โทษน้ำ พิษในชีวิตวิ่งออกไปแล้วมันทำให้อักเสบแล้วมันก็มีเชื้อที่มีอยู่ในพื้นที่ต่างๆนั่นมันก็ เล่นงานซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง มันก็เลยเกิดการอักเสบขึ้นมานะเอาว่าในจุดที่เป็นเนี่ยเท่าที่มีประสบการณ์นะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ เท่าที่มีประสบการณ์เนี่ยตัวที่รักษาหายได้เร็วเนี่ย จะเป็นน้ำมันทอดกับสมุนไพรฤทธิ์เย็น เท่าที่พบนะ แต่ถ้าเรามีหนาวสั่นด้วยเราก็ใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนด้วยก็ได้ อาจารย์ว่าเริ่มต้นจาก ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นก่อนก็ได้หรือจะทดลองระหว่างฤทธิ์เย็นกับฤทธิ์ร้อนก็ได้ เอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นมายานางใบเตยอ่อมแซบอะไรต่างๆนี่นะเสลดพังพรนี้เป็นต้นนะเอามาหั่นตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะใส่น้ำมันพืชไปแล้วก็ตั้งไฟกลางๆแล้วก็เอาสมุนไพรนี่ลงไปทอด พอเดือดทอดสมุนไพรให้มันกรอบ ใส่น้ำมันแค่พอท่วมสมุนไพรนะให้มันกรอบกรอบเสร็จแล้วก็เอาไปกรองผ่านกระชอน นะยกออกมากรองผ่านกระชอนปล่อยให้มันเย็นก่อนนะแล้วเก็บไว้ใช้เลยทีนี้เก็บไว้ใช้เลยเอาไว้ทา นี่ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นได้ก็ได้หรือจะใช้ตัวฝาดฝาดได้ก็ได้นะเวลาเรา ทอดเราสกัดก็จะใช้ตัวฝาดฝาดได้ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันฝาดเนี่ยผสมเข้าไปด้วยยิ่งดี นะจะเป็น อะไรเปลือกมังคุดจะเป็นกาบกล้วยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะกาบกล้วยหยวกกล้วยอะไร ลูกกล้วยก็ได้ทั้งนั้นแหละปลีกล้วย <laughs> อะไรอย่างนี้นะพวกฝาดนี่โอ้ยสุดยอดสมุนไพร นะสุดยอดสมุนไพรสมานแผล นะอะไรก็ได้ที่ฝาดเนี่ยกับพวกฝาดพวกกับพวกฤทธิ์เย็น นะก็ผสมเข้าไปด้วยอีกอันหนึ่งเราก็เอาไปแบบฤทธิ์ร้อนกับขมิ้นขิงข่าตะไคร้นะทอดไว้ก็ได้ถ้ามันเย็นเกินเมื่อไหร่รู้สึกหนาวเย็นก็ใช้ตัวฤทธิ์ร้อนทารู้สึกร้อนก็ใช้ตัวฤทธิ์เย็นทา นะเราทำแยกไว้สองอย่างก็ได้ถ้ามันร้อนๆเย็นๆก็ใส่มันสองอันเลย <laughs> ทั้งร้อนทั้งเย็นผสมกันเลยแล้วก็ทา พวกนี้จะสกัดสมุนไพรมาไว้ที่น้ำมันแล้วก็ทาแผลได้ดีมากโดยเฉพาะแผลที่เท้านะ แผลที่เท้าเหมือนเนี่ยเหมือนน้ำกัดเท้านี่จะโอ้โหช่วยได้ดีมากแหละตอน เกิดปัญหา น้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้นี่เราได้ไปช่วยผู้ป่วยได้ดีมากเลยนะ หรือแม้แต่เราเจอปัญหาเองเราก็ใช้ได้ดีมาก นะใช้ตัวนั้นนะทา ส่วนในเรื่องของการถอนพิษอื่นๆก็ดูว่าแบบไหนเราสบาย นะก็ลองดูซิเรา สวนล้างลำไส้สบายไหม นะเพื่อช่วยถอนพิษอีกแรงกัวซาตามจุดต่างๆเป็นยังไงบ้างนะหรือวิธีการอื่นๆนะอะไรที่รู้สึกสบายเราก็ใช้นะในการระบายพิษโดยรวมเพื่อที่จะให้ มันไม่มีพิษในร่างกายของเรา นะมันจะได้ไม่ส่งพิษมาที่เท้า นะแล้วก็อาหารกายบริหารก็ให้พอเหมาะ นะอาหารให้สมดุลร้อนเย็นลดละเลิกเนื้อสัตว์ลดไม่จัด นะใช้เกลือเป็นหลักแล้วก็ให้มันสมดุลร้อนเย็นเท่าที่เราทำได้นะมันก็จะช่วยฟื้นฟูได้ดี นะอาหารก็ ให้ร้อนเย็นสมดุลกัน มันจะเบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน แล้วก็เพิ่มอริยศีลไป นะเพิ่มอริยศีลไป ยิ่งจะช่วยได้ดีมากนะ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก นะลดละการเบียดเบียนทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นไปเป็นลำดับทำด้วยใจไร้ทุกข์เท่าที่จะทำได้มันจะเป็นพลังเข้ามาช่วย นะ อ้าวอาจารย์ก็แนะนำ ประมาณนี้ส่วนทำได้เท่าไหร่ก็ลองทำดูหรือบางทียังไม่ได้มีเวลาจะไปทอดก็ไปหาพวกฝาดๆนำมาแปะๆไปก่อนก็ได้ นะยังหาอะไรไม่ได้ก็ กาบกล้วย <laughs> หยวกกล้วยกาบกล้วย นะเอามาโขกๆก็คั้นเอาน้ำ นะเติมน้ำไปนิดหนึ่งก็ได้คั้นเอาน้ำใส่น้ำปัสสาวะก็ได้คั้นเอาน้ำหรือจะน้ำเปล่าก็ได้คั้นเอาน้ำเขาแล้วมาทาเรื่อยๆก็ได้ นะหรือไม่ก็ปลีกล้วยก็ได้นะ ปลีกล้วยกล้วยดิบอย่างนี้นะเราโขกเราปั่นก็ได้ใส่น้ำไปนิดนึงหรือจะใส่น้ำปัสสาวะก็ได้ หรือสมุนไพรที่ร้อนเย็นที่ถูกกันก็ได้แล้วก็เอามาทา เอามาพอกมาทา ทำยังไงก็ได้สำลีชุบมาวางก็ได้ก้อนชุบมาวางก็ได้ผ้าชุบมาวางก็ได้ทำไงก็ได้ให้เขาได้สัมผัสในจุดที่มันเป็นแผลนั่นแหละมันก็จะช่วยได้ นะเราไปดูเอาว่าเราถูกกับอะไร สาบเสือก็ได้ใช่ใช่ตัวสาบเสือได้ก็ถอนพิษดีจังเลยนะ สมานแผลดีมากเลย ใช่สาบเสือมาโขกโขกโขกแปะก็ได้ <laughs> นะ สาบเสือก็คุณภาพดีหรือจะมาทำน้ำมันสาบเสือก็ได้ที่บอกวิธีทำน้ำมันสมุนไพรไปแล้วเมื่อกี้ทำน้ำมันสาบเสือก็ได้ นะก็ช่วยได้ดีมากนะ สาบเสือนี่เกิดมาเพื่อสมานแผลโดยเฉพาะเลย ดีมากๆเลยลองใช้ดู เชิญท่านต่อไป
ขอบคุณค่ะจากคุณสุนทรนะคะ